สำหรับใน riff กีตาร์ I Wanna Love You ของ Loso นะครับผมแนะนำว่าให้เราฝึก riff ตรงเนี้ยที่เป็นสี่คอร์ดตรงเนี้ยนะครับให้เราฝึกเล่นหลายๆรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือการสาดคอร์ดธรรมดา แต่ตัว C sharp อย่าลืมว่าเข้าจังหวะยกนะครับ นะครับรูปแบบที่สองฝึกอุด ฝึกอุดสายนะครับรูปแบบต่อมาทั้งอุดทั้งปล่อย นะครับแบบว่ามันจะมีจังหวะโยกของมันใน rhythm เนี้ย รูปแบบต่อมานะครับรูปแบบเท่าไหร่ละสี่ใช่ไหมรูปแบบสี่จะเป็นการขยี้ รูปแบบต่อมานะครับการเล่นเป็น single note ผสม อ่านะครับอันนี้ผมเล่นเฉพาะคู่ห้านะอ่าเดี๋ยวลองเล่นเป็น single note ผสมคู่แปด อ่าประมาณนี้ครับโอ้โหหลายรูปแบบเลยนะครับอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างเช่น rhythm พวกนี้เราสามารถดีไซน์เปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยนะครับลอง rearrange เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับแล้วก็ลองผสมผสานสิ่งที่เราถนัดนะครับลองดูครับ เราฝึกดูครับ